สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ชื่อมหาวิทยาลัยกมลด่านทับต้อนนะคะ เป็นของสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะ หรือว่าได้ทุนสนับสนุนจากวชนะคะ ของเรานะคะก็จะเป็นการใช้นะคะนวัตกรรมนะคะ การเกษตรนะคะ และการบูรณาการนะคะ ความร่วมมือทางการตลาดนะคะ ระหว่างประเทศนะคะ เพื่อส่งออกผลิตผลทุเรียนของประเทศไทยเรานะคะ ซึ่งเป็นราชาแห่งผลไม้นั่นเองนะคะ เพื่อ สู่สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ โดยนวัตกรรมของเรานะคะ ก็คือเป็นการใช้นี่นะคะเป็นผงนะคะเม็ดดีดของเรานะคะ เพื่อยืดอายุการเก็บรักษาของเนื้อทุเรียนเก็บแกะนะคะ เพื่อส่งไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เนื้อทุเรียนของเราอะค่ะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะที่แกะนะคะ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบปกติอะค่ะ เราจะสามารถเก็บเนื้อทุเรียนอยู่ได้ประมาณ 3-5 วันนะคะ ในที่อุณหภูมิปกตินะคะ แต่ถ้าเรามีผงตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปในกล่องนะคะ จะทำให้การเก็บทุเรียนของเราอะค่ะ สามารถยืดอายุการเก็บนะคะ ได้ที่ไปถึง 10-16 วันจาก 3-5 วันนะคะ โดยที่มีอุณหภูมินะคะระหว่าง 5-10 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งเหมาะแก่การที่ ขนส่งนะคะ ไปยังต่างประเทศนะคะ โดยยิ่งประเทศจีนนะคะ เนื่องจากว่าประชากรของประเทศจีนนะคะบนโลกใบนี้คือเยอะที่สุดนะคะ ในเป็นประเทศมหาอำนาจ 2 ประชาชนคะผู้บริโภคของจีนนิยมชื่นชอบผลไม้ของไทยมากขึ้นทำให้เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เกษตรกรรายย่อยนะคะ มีการเก็บทุเรียนถูกไหมคะปลูกทุเรียนนะคะ ก็ส่งออกทำมูลค่าทางการตลาดได้มากยิ่งขึ้น โดยเราทำร่วมกับบริษัท Master King Food นะคะ ซึ่งเป็นการส่งออกทุเรียนนี้ผลของผลไม้นะคะ เป็นหลักนะคะค่ะ ก็ช่องทางการติดต่อนะคะ อาจจะติดต่อโดยรสดรดร.ดุสิต อภินุวัฒน์นะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีม.ธรรมศาสตร์นะคะ นี่นะคะโดยโทรศัพท์ก็คือตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นดร.พรเทพนะคะศักดิ์สุจริตนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทมาสเตอร์คิงฟู้ดจำกัดค่ะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะเผื่อใครมีข้อมูลอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ